โอเค นี่มาจาก POP ชุด2นะครับ ตอนนั้นผม เรียนอยู่ชั้นม.6 ด้วยความน้อยใจสมัยเด็กๆก็เลยหยิบเพลงนี้มาฟังครับ ทางไหน เมื่อไรหนทางยังอีกไกลอย่าไปคิดว่าใครต่อใครจะห้ามสิ่งไหน และเพื่อใครขอให้เธอมั่นใจ ทำสิ่งนั้นทำมันต่อไปจนกว่าสักวันเธอจะรู้ว่าเธอต้องการอะไร ในวันนั้นเธอคงจะเข้าใจ อาจจะมีคำถามที่ทำให้เธอหวั่นไหว ขอเธอจงมั่นใจไม่มีใครรู้ไปกว่า เสียงข้างในจิตใจ
ช่วยเขาร้องหน่อย
เชื่อและทำต่อไป ไม่ต้องกลัวอะไรทำอย่างใจเราต้องการแม้จะยากแค่ไหนสุดท้ายไม่ได้อะไรน้อยได้ทำอย่างใจทุกอย่างที่ใจเราต้องการหยุดสงสัยและทำมันต่อไป แม้จะเป็นอย่างไรให้เชื่อในใจของเธอ เพลงนี้ผมก็ฟังตอนเอ็นทานนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า
ตอนนั้นเลือกอะไรบ้างครับ
ตอนนั้นผมซิ่วมาปีหนึ่งผมบอกก่อนเลย
ฮะจริงว่า
นี่ไม่รู้มาก่อนใช่ไหม ผมเคยอยู่เกษตรปีหนึ่งครับคณะวิทยาแล้วก็
อ๋อผมนึกว่าคุณอยู่ให้เขารีดนมหรือว่า เป็นแบบ
ผมอยู่เกษตร
เป็นอาจารย์ใหญ่ของคณะสัตวะหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมอยู่คณะวิทยาแล้วก็ เกรดแย่มาทุกวันนี้ผมยังฝันถึงชีวิตตอนนั้นอยู่ว่าผมแบบผมเกเรมากแล้วก็วันๆไม่ทำอะไรเลยเอาแต่ เล่นกีตาร์นะแล้วก็ไปอยู่ในชมรมโฟกซองแล้วก็เกรดหนึ่งกว่า
อืม
นะครับก็เลยหาเรื่องแม่ผมจะเอ็นใหม่นะ ก็เลยฟังเพลงนี้ตลอดว่าเราอยากจะ คือ
แล้วตอนนั้นอยู่แต่ชมรมโฟกซองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่เอ็นดนตรีหรือนาฏศิลป์หรืออะไร
คือผมมันเป็นคนที่กลัวความฝันตัวเองมากนะครับจริงๆแล้วไม่เคยบอกใครเลยคือกลัวมาก
ครับ
คือตอนที่รับน้องที่เนี่ยก็พี่ๆก็จะถามว่าเฮ้ยมึง อยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยผมก็บอกผมอยากเป็นนู่นเป็นนี่แบบจริงๆจริงๆใจผมรู้มาตั้งแต่ม.2 ม.3 แล้วผมอยากเล่นกีตาร์ผมอยากเป็นนักดนตรี
อืม
แต่ว่าไอ้ ความเสี่ยงต่างๆผมกลัวว่าถ้าไม่ได้เป็นแล้วผมจะเสียใจ ผมก็เลย
อืม
ไม่เคยที่จะ ยอมรับว่าผมอยากเป็นนะครับผมก็จะบอกแม่ว่าผมอยากเป็นนั่นเป็นนี่ผมอยากเรียนนู่นเรียนนี่ คือกลัวผิดหวัง
อืม
ครับก็มีเพลงนี้แหละครับที่
แล้วทำไมมาเอ็นถาปัตย์อะครับ
เพราะว่าโมเดิร์นด็อกเรียนที่นี่ครับ ไม่ใช่เพราะว่าคือทำคล้ายๆกับที่จริงๆทำก็คือสำรวจว่าตัวเองชอบอะไรก็คือสำรวจว่าเราชอบศิลปะชอบวาดรูปแล้วก็ เราเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยเป็นอะ
อืม
จนมาเธอนิ้วกลมนะก่อนหน้านั้น ผมท่องหนังสือไม่ค่อยได้หนังสือแป๊บเดียวแล้วก็จะเลิกท่องเพราะว่าแบบเป็นคนขี้เกียจความจำสั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่างานถาปัตย์มันน่าจะ
ไม่ต้องท่อง
ไม่ต้องท่องแล้วก็ อาศัยการฝึกเอาน่าจะเหมาะกับเรามากกว่า
อืมครับ
สุดท้ายก็ หนีไม่ได้ก็ หนีตัวเองไม่ได้ก็ยังฝ่าฟันเข้ามาแล้วยังฝ่าฟันเป็นนักดนตรีต่อไปครับ
อืม
นี่คือเรื่องราวของผมครับ ถึงไหนแล้ววะ เข้าฮุกเลย สักวันเธอจะรู้ว่าเธอต้องการอะไร และในวันนั้นเธอคงจะเข้าใจ หากเธอมีคำถามที่ทำให้เธอหวั่นไหว ขอเธอจงมั่นใจไม่มีใครรู้ไปกว่า เสียงข้างในจิตใจเชื่อและทำต่อไป ไม่ต้องกลัวอะไรทำอย่างที่ใจเธอต้องการแม้จะนานแค่ไหนสุดท้ายไม่ได้อะไรอย่างน้อยได้ทำต่อไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการเสียงมาจากหัวใจ เธอ ได้ยินไหม มันบอกผมว่า ถ้าผิดหวังอย่างน้อยก็ได้ลอง เสียงข้างในจิตใจ วันนี้เราอยากเป็นอะไร อยากเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือไม่ ตอบเสียงข้างในจิตใจทำอย่างที่ใจเธอต้องการเถิดครับ